เฮาเธอตก เอาใช่แล้วแต่ฉันปีนต่อ นี่เดี๋ยวเธอเธอลงมาได้ไหม ได้ปุ๊บ เธอเหยียบบนหัวฉันหน่อย ได้ อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเธอระวังนะ โอเคเดี๋ยวฉันขึ้นมานั่งก่อน โอเคเธอขึ้นตามได้อะตก เอาใหม่อีกรอบ โอเคเดี๋ยวฉันขึ้นฉันเปิดล็อกเกอร์ อันนี้เกิดล็อกเกอร์ใครเนี่ยเอาล็อกเกอร์นี้ของเธอไหม เอาล็อกเกอร์ฉันก็ได้เดี๋ยวฉันปีนล็อกเกอร์ของฉันก่อนชึบ อย่างนี้ครูคงไม่ว่าหรอกมานั่งตรงนี้ดีกว่า นี่กล้องถ่ายรูปฉันสวยใช่ไหม ใช่แล้ว เขามีกล้องถ่ายรูปสวยๆจังฉันอยากมีบ้างอ่ะมีแต่หนังสืออะไรไม่รู้ ล็อกเกอร์นี่สกปรกของฉันน่ะล็อกเกอร์ที่สกปรกไม่ได้เช็ดล็อกเกอร์มาด้วย แล้วมันก็เคยมีมดเดินเกราะ ฉันอยากมีล็อกเกอร์สวยๆมีกล้องสวยๆแบบนั้นบ้างจัง อ๋อฉันนึกไอเดียอะไรออกแล้ว เดี๋ยวฉันจะขโมยกล้องของเขาดีกว่า เดี๋ยวฉันจะหลอกให้นิชา ไปปัสสาวะให้เขาดื่มน้ำเยอะๆหรือให้เขาดื่มนมเยอะๆหรือทำอะไรก็ได้ให้เขาได้ไปเข้าห้องน้ำแล้วฉันจะบอกวางแผนให้พิชา บอกว่าวางกล้องไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้พิชาไปช่วยหยิบหนังสือที่อยู่บนโต๊ะของฉัน แล้วฉันก็ขโมยกล้องไปเลย ไอเดียเจ๋งใช่ไหมล่ะคะ แม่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 คนเก่งอย่างเราทำไมเราถึงไม่รู้กันนะไอเดียแบบนี้ง่ายๆนี่ จัดการกันเลย <laughs> กล้องฉันสวยเนาะ อ้าวอะไรหรอ <laughs> คือเธอ ฮะอะไรหรอ เดี๋ยวฉันไปซื้อน้ำให้ก่อนนะ ทำไมล่ะ ไหนเธอบอกหิวน้ำไม่ใช่หรอ อะไรฉันไม่ได้หิวน้ำไม่เป็นไรฉันให้น้ำเธอก็แล้วกันเมื่อวานน่ะเธอยังให้หมากฝรั่งให้ฉันเลย โอ้จริงด้วย เดี๋ยวฉันให้น้ำให้นะ นี่ไงชาดื่มน้ำไปก่อนเลยเยอะๆเลยเธอจะได้ไม่ต้องหิวน้ำอีก โอเค ขอบคุณมากนะ อุ้ยปวดปัสสาวะจังฝากก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปปัสสาวะ อือ อ้าวพี่ชาเขาจะไปปัสสาวะน่ะเอากล้องไปวางไว้ตรงเก้าอี้ก่อนไหมตรงโต๊ะน่ะเดี๋ยวกล้องมันจะเลอะน้ำ อ๋ออ๋อจริงด้วยอ๋อจริงด้วยนี่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวฉันต้องรีบแล้ว ห้องน้ำนี้ได้อยู่ไปดีกว่าเออ <laughs> วางแผนสิ่งนี้เลย <laughs> อ่านักเรียนมาทำไมเนี่ยยังไม่ถึงเวลาเรียนเลยนะ ค่ะคุณครูเดี๋ยวหนูแค่วางหนังสือตรงนี้ก่อนค่ะ <laughs> อุ้ยพิชาพอดี ฉันเอาหนังสือน่ะไปอยู่ตรงนั้นนะช่วยช่วยหยิบให้ฉันหน่อยได้ไหม <laughs> ได้ได้ได้ โต๊ะของเขานี่แน่เลยไปหาเขาดีกว่า พี่ชาจะมาอีกทำไมเนี่ย อันนี้ไง ขอบใจมากนะ ไม่เป็นไร แต่ทำไมเขาหยิบหนังสือให้ฉันไวจังเลยล่ะ ฉันไม่ทันหยิบกล้องเลย เออ พี่ชาเธอเธอไปล้างมือก่อนได้ไหม ทำไมล่ะทำไมฉันต้องล้างมือ แค่ไปก่อนนะ โอเค เขาดูแปลกๆแฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้ฉันเพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จ ฉันยังไม่ได้ล้างมือ ฉันล้างก็ได้ เจ๋งเลย ขโมยกล้องจังหวะนี้แหละ แผนจะไม่ได้เป็นแผน ตกลงกัน แต่ว่าก็ได้เหมือนกัน จริงๆอ่ะ เราก็ไม่อยากขโมยหรอกนะ แต่เราอยากได้ เราไม่ได้อยากเป็นคนไม่ดีหรอกนะ เราไม่มีเงินแต่เราอยากได้ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องทำแบบนี้ เอ๊ะเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรเนี่ย มีการขโมยอะไรกันหรือเปล่านะ คุณรปภคะมานี่หน่อยสิคะ ได้เลยครับปุ๊ คุณรปภคะ ดิฉันว่า เด็กคนนี้ต้องทำอะไรไม่ดีแน่เลย ช่วยไปดูในล็อกเกอร์เด็กคนนี้ให้ทีค่ะ ล็อกเกอร์เลขอะไรเหรอครับ เลขหกค่ะ <sighs> นั่งอ่านหนังสือดีกว่า <laughs> ได้รับทราบครับ คุณครู ในนามรปภดีเด่นของโรงเรียนนี้ พร้อมจับ ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งครับ ต้อนรับอะไรแล้วคะ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมพูดผิดครับ ยินดี รับใช้ครับผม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 อืม และต้องแอบเข้ามาให้ใครเห็นดึงดึง ยังดัง คนดูต้องเงียบๆนะครับพ่อพองตอนนี้ผมกำลังแอบอยู่ ดึงดึงดึงดักเกิดนี้เนี่ยนะ อ้าวแล้วเราพูดเสียงดังทำไมพูดเบาๆดึงดึง ดึงดึงเอ้ยไม่ใช่ล็อกเกอร์นี่ อ่านหนังสือดีกว่า นั่นนี่ เราจับต้องแล้วคุณนิชา จัดต้องอะไร จัดกล้อง เอ้ยไม่ใช่ เจอกล้องของคุณนิชาแล้ว <laughs> หลักฐานชัดเจน คุณครูครับคุณครูครับ อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ เชิญมาทางนี้หน่อยครับครับครับ ยินดีค่ะค่ะค่ะ รึง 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 กระผมเจอกล้อง ของคุณนิชา ที่เด็กคนนี้ขโมยไปครับ ฮะ นักเรียน <laughs> อะไรเหรอคะคุณครู มานี่สิ ค่ะ มานี่ยืนตรง ค่ะ นี่มันนั่ง ค่ะคุณครูอะไรเหรอคะ เธอขโมยกล้องของนิชาแอบไว้ในนี่เหรอ อุ๊ย หนูหนูไม่ได้ตั้งใจ ค่ะ จริงๆหนูไม่อยากทำแบบนี้หรอกค่ะแต่หนูอยากได้ค่ะ เธอทำแบบนี้ไม่ถูกนะขโมยของคนอื่นเนี่ยแล้วไม่บอกใคร คุณครูจะหักคะแนนของเธอ ฮะ หนูขอโทษค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะแล้วหนูก็วางแผนขโมยกล้องด้วยใช่ไหมครูเห็น ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูยอมรับผิดทุกอย่างค่ะ เป็นเด็กไม่ดีแบบนี้ อืมทุกๆคนห้ามทำ ตามเหมือนเด็กคนนี้นะคะ แบบนี้นิสัยไม่ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เราแอบมาเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวคุณครูลาบ๊ายบายแล้วเหรอเนี่ย ปิดคลิปเลยเหรอ เออนั้นบายค่ะ